สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็มาพบกับโฟกเค Smart Car อีกเช่นเคยนะครับก็คันที่แล้วผ่านไปนะรีโวเก้าพันกว่าโลคันนี้ก็มาใหม่เป็นไททันเก้าพันกว่าโลอีกแล้วนี่ เป็นไงครับเรานี่หารถได้ดีนะ KRsmartCar แบบหารถแบบสวยๆใหม่น้อยๆแบบทางนั้นเลยช่วงนี้นะครับ ก็คันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า กับ Mitsubishi Triton ตัวเตี้ยเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะในโฉมนี้ถ้าเป็นตัวยกสูงนะครับก็จะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ ไมเวกอ่าแต่คันนี้ก็คือได้เป็นแคปตัวเตี้ยนะครับเครื่อง สองพันห้าร้อย ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ให้ดูเครื่องก่อนเลยอย่างแรกครับรถ เก้าพันกว่าโล ปี สองพันสิบเก้า นะไม่รู้รถไปอยู่ไหนมาแต่วันนี้มาอยู่ที่ เค อาร์ เรียบร้อยแล้วครับนี่ เครื่องยนต์เดิมๆแบบ เดิมสูตรนะครับแล้วก็นี่ครับผม น็อตฝากระโปรงไม่มีรอยแกะรอยถอดนะ
เดิมสนิท
ใช่ครับแต่ว่า รถเขายังล้างไม่เสร็จไง ขอมารีวิวก่อนนะครับ เครื่องยนต์ผ่านไปครับเดิมๆสวยๆแห้งๆแบบนี้ครับผมอ่ะมาต่อกันที่ชุดด้านหน้า ขออนุญาตปิดฝากระโปรงแป๊บหนึ่งนะครับผม อุ้ย สนิทง่ายจังนี่ครับ ไม่ อ่ารถปี สองพันสิบเก้า นะครับผมก็คันนี้ได้ชุดไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับงานโครเมียมมีมาให้เรียบร้อยแล้วก็ไฟ ตัดหมอกกับไฟเลี้ยวจะอยู่ในโคมใหญ่ๆแบบนี้นะครับนี่มาต่อนี่ด้านนี้ พอเป็นรุ่นใหม่ปุ๊บเขาก็ให้โป่งล้อแล้ว อ่าแล้วก็ล้อเนี่ย จะเป็นล้อเดิมจากศูนย์นะครับผมล้อเดิมจากศูนย์ ขอบสิบห้านะครับ เดิมแบบเดิมจริงๆเลยนะคันนี้ยางยังเดิมเลยเนี่ยยางเป็นสิบเก้าที่ติดรถมานะครับผมแล้วก็ เพิ่งจะวิ่งไป เก้าพันกว่าโล โอ้โห ยางบิโตนซะด้วย
ดูดอก
ดอกแบบ
โห
โอ้รถเพิ่งจะวิ่ง เก้าพัน โลครับยางคือวิ่งไป เก้าพัน กว่าโลอะ สวยจริงครับคันนี้อ่ะนี่ดูช่วงล่างครับ พวกสีพ่นกันสนิมอะไรต่างๆนี่คือเดิมจริงๆเลยนะนี่ ใหม่เลี่ยมทุกจุดครับ ไปกันต่อครับก็จะมีเป็นกระจกโครเมียมครับผมมือเปิดโครเมียมแล้วก็ที่ตัวครอบกันรอยมือเปิดนะก็เป็นงานโครเมียมหมดเลยรวมไปถึงคิ้วกันสาดติดตั้งให้แล้วเรียบร้อย นะครับอ๋อลืมบอกราคาครับคันนี้ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ถูกนะ ห่างหายจากป้ายแดงไปครึ่งๆเลยนะสำหรับราคา นี่ นี่ครับภายในเดี๋ยวไปสปาให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเรื่องออปชันจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วก็ในส่วนของรถแบรนด์รองเนี่ยประตูแคปเขาให้ลำโพงมาไหมครับ ให้หรือเปล่าครับ
ให้ครับ
ให้ครับผมถ้าแบรนด์หลักเขาไม่ให้นะ
ใช่
เขาจะปล่อยแบบโบๆมา
โคตรโป
<laughs> โอเคครับอ่ะแล้วก็มาดูด้านข้างด้านข้างก็คือตรงนี้จะใช้สแกนดูพวกแผ่นเพจอะไรพวกนี้นะครับ อ่ามิตซูเขาก็จะให้มาอยู่ข้างก็คือรวมไปถึงรถเก๋งด้วยนะพวกเอ่อมิตซูบิชิมิราจแอททาสพวกเนี้ยนะครับผมอันนี้คือจะใช้ไปยืนยันในการตรวจสภาพอะไรได้นะครับอ่ะแล้วก็ตรงลูกกระบะครับอันนี้คือของเดิมจากศูนย์เลยนะถ้าว่าสมมุติมีรอยเบียดกระบะมาหรืออะไรมาเงี้ยตรงนี้มันก็ต้องแบบทำสีมาใหม่นะครับแต่เนี้ยคือของเดิมๆจากศูนย์เลยมั่นใจได้เลยว่าสีเดิมอย่างแน่นอนนะครับ อ่ะแล้วก็ช่วงล่างด้านนี้
อ่ะให้ดูตรงคัสซี
นี่เลขแชสซีมันอยู่ตรงนี้นะ อ่า
สวยสวยครับ
ท่อเงาเงาช่วงล่างเงาเงานี่ให้ดูได้เลย นะครับ
สวยครับ
น็อตแบบใสๆปิ๊งปิ๊งวิงวิงอ่าเป็นไงครับอ่ะแล้วก็ลูกกระบะแม็กไลเนอร์เดิมๆจากศูนย์มิตซูบิชิมอเตอร์นะครับอ่ะ นี่ครับสคบ รถเจ้าของเดียวป้ายแดงครับปีสองพันสิบเก้า
ดูได้ไหมครับ
สามแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนี่ เลขไมล์เก้าพันกว่าโล ดูได้เลยนะครับผมเราชัดเจนอยู่แล้วอ่าด้านท้ายครับมีกันชนท้ายมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมเนี่ยพวกมือเปิดอะไรเป็นงานโครเมียมหมดเลยนะไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี สวยๆนี่ มาต่อที่ช่วงล่าง
หืมมุดเลยเหรอฮะ
อ่าช่วงล่างนี่คือ ล้อยางอะไหล่นี่ของเดิมสุดเลยนะใหม่ๆเลยนะครับท่อใหม่ๆแหนบสวยๆนะครับผมเนี่ยน็อตเนื้อนี่คือเงาเงาทุกตัวเลยนะ อ่า
ใช่ครับ
มั่นใจเรื่องของ คุณภาพได้เลย <laughs> อ่ามั่นใจในคุณภาพของทางเราได้เลยนะครับมาตอนที่ด้านนี้ ไฟท้ายไม่แตกไม่ร้าวนะนี่เป็นไงครับ ก็ด้านด้านนี้ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับผมเนี่ยตรงเขาเรียกว่าอะไรนะตรงนี้เขาเรียกว่าสะโพก
สะโพก
อ่าสะโพกสะโพกนี่คือสวยๆอะนะครับ
อ่า สะโพกเงา
เงางาม
ใช่
ตามท้องเรื่องนะครับ อ่ะมาต่อที่ด้านนี้ อ่ะนี่ครับผม นี่เบาะปรับพับได้นะครับแล้วก็ถุงด้านหลังยังอยู่นะครับผมแล้วก็นี่ รอยมาร์กต่างๆครับอยู่ครบทุกจุด ภายในนี่คือเขาจะไม่มีผ้ายางนะเขาจะเป็นงานพรมแบบนี้
อืม อืม
นะครับเนี่ยเลี่ยมๆเลยนะครับผมดูดฝุ่นทำสปาเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไป สตาร์ทรถให้ฟังเครื่องกันว่า ท่อดังหรือเปล่าเสียงเครื่องมันเคกมันอะไรหรือเปล่านะครับ กุญแจครับได้ดอกรีโมทมาหนึ่งดอก
ครับผม
แบบนี้นะครับผม ส่วนตัวคิดว่าคุ้มนะ เพราะว่ารถมันตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า อ่ะ แต่ว่า เลขไมล์มันเพิ่ง เก้าพัน กว่าโลนะครับ แล้วก็ เอ่อมีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้า กระจกมองข้างเนี่ยปรับแล้วก็พับไฟฟ้าได้นะครับ แล้วก็มีอันเนี้ยเขาติดตั้งเพิ่มเติมมา ติดให้มันดูแบบมีมิติ ดูมีสีสันมากยิ่งขึ้น นะครับ
แต่
แล้วก็ส่วน ร่องรอยนี่คือไม่มีเลยนะ
ครับผม
เลี่ยมๆเลยนะครับ
ขอดูเลขไมล์หน่อยฮะ
นี่ครับ เก้าพันห้าร้อยแปดสิบแปด กิโลนะครับผม
ครับ อ่า
ส่วนตัวก็คิดว่ามันสวยนะแค่ท่อเดิมๆ นี่ อ่ะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องเล่นนะครับผมก็จะเป็นเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ อ่า แอร์ปรับแมนนวลนะครับผม ช่องเสียบ ยู เอส บี อ่า ช่องชาร์จไฟนะครับ เกียร์ธรรมดา ห้า สปีด ที่เหลือก็จะเป็นช่องวางของเก็บของนะครับ อ่า ก็จะมีเอกสารเล็กๆน้อยๆนะครับ มีให้เรียบร้อย ฝ้าเพดาน สวยๆครับ ถุงยังไม่ได้แกะเลย ไม่ทราบว่ารถ ไปจอดอยู่ไหนมานะ เพราะว่ารถตั้งแต่ปี สิบเก้า นี่ปี สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ รถประมาณ ห้าหก ปีละ เพิ่งจะ เก้าพัน กว่าโล ปกติแล้วเลขไมล์ก็ต้องมีประมาณแสนนะครับโดยประมาณแต่คันนี้เพิ่งจะเก้าพันกว่าโล
นะ
แล้วก็ลองดู เปรียบเทียบนะครับ ตามสีภายนอกดูเครื่องยนต์แล้วก็ภายในเนี่ย ดูว่ามันสมเหตุสมผลกับเลขไมล์ เก้าพัน กว่าโลหรือเปล่า นะครับ แต่ส่วนตัวก็คิดว่ามันสมเหตุสมผลแล้วก็คุ้มค่ากับราคาอย่างแน่นอนนะครับ โอเคปะเดี๋ยวเราไปสรุปกัน ด้านหน้านะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องการรับประกันนะ เราก็มีรับประกันให้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู ครับ มีรับประกันให้ตามที่บริษัทกำหนด อ่า แล้วก็ ทุกค่าดำเนินการเราก็ออกให้หมดเลยนะครับผม ซื้อเงินสดก็ไม่บวกแวต ซื้อเงินผ่อนก็ฟรีทุกค่าดำเนินการ หรืออยู่สุดเหนือล่องใต้ยังไงนะครับ เราก็มีบริการไฟแนนซ์ส่งไปเซ็นได้ถึงที่ หรือจะรอรับรถอยู่หน้าบ้านก็ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามีบริการสไลด์ไปส่งให้นะครับผม หรือว่าต้องการโปรโมชั่นเพิ่มเติม ต้องการส่วนลดเพิ่มเติมอะไรก็แจ้งเข้ามาได้นะ คันนี้ปี สิบเก้า เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับผม กับราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ อ่า และเท่านั้นยังไม่พอนะครับ สำหรับท้ายคลิปนี้มีส่วนลดเพิ่มเติมให้ทันที หนึ่งหมื่น บาทครับ เหลือเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับไททัน เก้าพัน กว่าโลคันนี้ครับผม สนใจครับ สามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงก่อนใครได้ที่ KRsmartCar สำนักงานใหญ่นครปฐมนะครับผม ส่วน ท่านใดที่ชื่นชอบครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันให้ด้วยครับ แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปจะมีรถอะไรมาให้รับชมกันก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ